สวัสดีครับบอนนี่ไอรีวิวแผ่น VCD คาราโอเกะชุดไมค์ภิรมย์พรไม่ใช่ครับ ไมค์ภิรมย์พรชุดที่ 14 มีหัวใจใจไว้รักเธอ มีเพลงแนะนำ VCD คาราโอเกะชุดนี้เข้าการสปอนเซอร์โดย N150 โลโก้โฮมคาราโอเกะ ดึกสาขีโลโก้เชียโลโก้แกมมี่โกเจียงแกมมี่ ATA 159 บาท ซึ่งแพนยุทธหนังนะครับ ซึ่งอัลบั้มชุดนี้ชุดสุดท้ายที่มีทำได้มาจากอัลบั้มนี้นะครับ ซึ่งชุดสุดท้ายของไมค์ภิรมย์พรเป็นขักคันสาราโอเคนะครับ โลโก้ภาษาไทยและอังกฤษโลโก้สีเหลืองส้มนะครับคาราโอเกะในโอเค VCD คาราโอเกะและไทยและอังกฤษสามปก ไม่เหมือนกับอัลบั้ม DVD รถชนชัยไม่เหมือนกับ DVD ของเส้นชั้นหลังครับ มีเรื่องย่อ ไม่ใช่ขอไปมีรายชื่อเพลงทั้งหมด14ไม่ใช่ครับ10เพลงนะครับ มีรายชื่อเพลงทั้งหมด10เพลง ซึ่งเสกก็คือสินค้าของแนะนำโลโก้ใช้ได้ถึงในตีเดือนตุลาคมเดือนพฤศจิกายน 2549ใช้ถึงกุมภาพันธ์ 2554 มาโค้ดด้วยการสมัยก่อนนะคะ ซึ่งไปใช้ตั้งแต่ในเดือนมกราคม 2540ไม่ใช่ครับโลโก้นี้ที่ใช้ตั้งแต่ในเดือนมกราคม 2550 วันที่ทางนั้นก็คือ 0845803วันที่ไทม์4249สุภริสิทธิ์พฤศจิกายน 2549 แล้วก็เรียนนิ่นหรือเดโน่ได้อยู่ด้านนี้เรียนแกมมี่หรือเจโน่ .com ซึ่งใช้นานแล้ว แล้วก็เจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือเจียงแกมมี่วันที่ผลิตก็คือ 13 ตุลาคม 2549 เมื่อช่วงออกหนังสือสากลไทยและในชนทันที่ 20 โอเค ก่อนวันออกพรรษาวันที่อารานะครับและวันจากขนาดคือ 28 พฤศจิกายน 2549 เมื่อช่วงออกหนังสือสากลไทยและดาชนเลขที่30ก่อนกองลอยกระทงแล้วก็ปิทะเลียงใบสอกใบผ้าใบหญ้าทอยอ53คอไม่ใช่เป็นใบที่จะเป็นใบหญ้าทอยอ507349ไม้ที่ลุงพรทุกที่14มีหัวใจไว้รักเธอบริษัทจีนไกมี่จำกัดมหาชนนะครับ มีใบหญ้านังหนังสีดำนะครับ เราจะดูแผ่นท้ายๆกับ CD และเทปนะครับ โลโก้ ดีโอ CD แล้วก็วิดีโอเกมิโก หรือ เจเจ เมื่อใบหญ้าวิดีเกมิซีดีโอซาเกตหรือสักแล้วก็คันดือขอแนะนำตรงหน้าจอนี้นะครับ ซับผ้าแห่งก็ยังไม่อยู่นะครับ นิดหน่อยนะครับ ซึ่งฟันได้ดูแน่นอนคือ 100% นะครับ นี่เทียนแซนเทดนะครับลุกการสูงร่วงนะครับ มีเรื่องคันตือที่มุงหน้าจอของสั่งเสียงแล้วเที่ยว ซึ่งโหลดที่เป็นตัวจาง223นะครับคดิโกฮิต1900 190009จะมาเป็นตัวจาน1900111แล้วต่อมายุคที่สองก็คือกดจาน14969ยุคที่สามก็คือกดจาน123เหมือนเคยนะครับ ก็สำหรับอีคลิปนี้สวัสดีครับ